ใหม่นะ ผมทำมานะครับ อันนี้ก็ไม่ได้เรียกซุ่มแล้วกันแค่ไม่ได้บอกนะครับ ก็คือเอาตัว Gold Digger นะครับ มาต่อยอดให้เนื้อพวกเนี้ย พวก cap พวก bat พวก shark เนี่ยเข้ามาเห็นไหมครับ Harmonic Pattern มันก็ยิ่งแม่นขึ้นไปอีกนะครับ ก็คือเราขายความเป็น Harmonic ได้นะครับ แล้วก็มี Pivot เข้ามาผสมด้วยนะครับ โดยใช้หลักขาวเนี่ยก็จะเกิด curve เลยนะครับ ตรงเนี้ยเราเอาไป present เขาได้นะครับ ซึ่งก็ยังต้องเป็นนักเรียน VVIP นะ เพราะว่าไอ้พวกนี้เขียนยากมากนะครับ มั่นใจว่ามันก็ feel เนี้ยดีตัวนี้ดีกว่าอีกนะครับ ไอ้ตัวนี้เราทำมาต้องอธิบายก่อนว่าทำมาเพื่อให้เข้าได้หลายแบบ สมัยก่อน Gold Digger เข้าได้แบบเดียวถูกไหม ก็คือมีลูกศรเช็คตรงกลางค่อยเข้า
ค่ะ คือถ้า
อือฮึ
ตรงกลางเป็น
ตอนนี้
ใช่
สีแดงก็ไม่กล้า buy อะ
แต่ตอนนี้เราเปลี่ยนแล้ว คือแบบเดิมสามารถที่จะ run trend ได้แล้วนะครับคำว่า run trend run ยังไง ให้ไปใช้ที่ประมาณ1ชั่วโมงนะครับ ครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงครึ่งชั่วโมงก็ได้ สักครึ่งชั่วโมงนะครับ หลักการของมันอะจริงๆ15นาทียังได้แต่ต้องขยันหน่อยนะครับ โอเค หลักการของมันก็คือพอมันเพิ่งเปลี่ยนเป็นสีฟ้าครับ
อืม
และมีลูกเปลี่ยนยังไม่ต้องวางออเดอร์นะครับ ปล่อยไหลไปเลย เจอกันอีกทีคือเป็นสีแดง
อืมอันนี้ run trend
เราได้เข้าตรงนี้ครับ ปิดตรงนี้คือ
มันจะมีเสียงไหมครับโค้ชหรือว่าเราต้องไงฮะ
ขออีกทีครับ
มันจะมีเสียงเตือนไหมครับหรือว่าเราต้องดูไม่มีใช่ไหม
ไม่มีครับ ต้องดูเองมันมีเสียงอยู่แล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ทำห้องซิกมันทำไม่ได้ครับ
อ๋อ โอเค
คือ VPS Telegram ไม่ไหว Telegram ส่งภาพไม่ไหวครับกำลังคิดอยู่ว่าจะแก้ยังไง เพราะว่าห้องไลน์โทเค็นเขาไม่ให้ใช้แล้วซิกไลน์ห้องใช้ไม่ได้แล้วนะครับ เราต้องใช้ได้แต่ Telegram พวกคนเทรดมืออย่างกรณีนี้เหมือนกันนะครับ อันเนี้ยพอมันเป็นสวิตช์เป็นสีแดงใช่ไหมครับ ไม่ต้องสนใจอะไรเลยกด sell เลย ตุ้ม แล้วก็เจอกันอีกทีคือตอนเป็นสีฟ้า
มันมาพร้อมลูกศรไหมครับโค้ชหรือว่าไม่ต้องรอลูกศรหรือว่ามาพร้อมกัน
ไม่ต้องรอครับ ไม่ต้องค่อยยอมแพ้ ถ้ามันเป็นสีฟ้าข้างบนก็ต้องยอมนะครับ ก็ถือเป็น SL ไป
อืม เพราะว่าอย่าง Gold Digger บางทีลูกศรมาแต่ว่าเส้นตรงกลางมันยังแย้งกันอยู่ มันก็
ไม่ได้ครับ
บางครั้งก็อืม
ครับ อือฮึ
โอเค
นั่นคือท่าที่2ในการเข้านะครับ แล้วก็ท่าที่3ครับ ท่าที่3ในการเข้าก็คือเข้าตามหลักของ harmonic เนาะทุกคนรู้จัก harmonic อยู่แล้วนะครับ มันก็คือเป็น Fibo ขั้นสูงกว่านะครับ ก็คือมันจะขึ้นมาเป็นปีกอย่างเงี้ย เหมือนเป็นเขาเรียกอะไร เหมือนเป็นผีเสื้อ พอจบตรงนี้ปั๊บ มันจะมีเลย เพราะว่าเราเป็น High Frequency Trade ไง ผมให้ดู เนี่ยครับ ลูกศรแดงจะขึ้น ก็ sell เลยเป็น sig sell ถามว่าเป้าอยู่ไหน เป้าก็คืออยู่ที่middle bar ครับ
กลาง
ก็ได้ไปละ1,100จุดมันไม่เกิด แล้วก็ท่านี้มันเป็นการเทรดแบบ harmonic มันคือการเทรดสวนเทรนครับ เท่ากับคุณไม่ต้องแคร์เส้นตรงกลาง
ดูที่จุดดีอย่างเดียว
เข้าไปเลย ใช่
เดี๋ยวนะครับโค้ชกลับไปที่ตรงนั้น
เมื่อไหร่ก็ตัวเส้นตรงกลางไงครับ
เพราะมันเป็นเขียวมันเป็นเส้นเขียวแต่เราสวนเทรนถูกไหมฮะมันเส้นฟ้าเราสวนเทรนถูกไหมฮะ
มันคือ TP เรา ใช่ก็คือ แต่เป้าเราก็คือ
กว่ามันจะมุดใช่ไหม
ขอแตะแต่นิดเดียวก็เอาละ แต่นี่ผมไปเพลิน เห็นไหมพอไปเพลินปุ๊บโดนทำโทษเลยปืด แต่ว่ามี big one ช่วย
เพื่อแต่แล้วให้รอใช่ไหมให้รอสัญญาณไปถูกไหมฮะ
ถ้า sell ตาม ทำอย่างอื่นครับ ใช่ครับ คือการใช้การเทรดแบบ
อืม
run trend โทษนะครับ มัน TP รัวๆเลยเดี๋ยวนะครับนะอาสะเข้าถึงตรงกลางเลยครับ เป็นพันจุดอ่ะ มันแม่นครับ แม่นขึ้นเยอะตัวเนี้ย คือ Gold Digger ไม่ใช่ไม่แม่นนะ แต่ตัวนี้แม่นกว่า เรียบร้อย ที่บอกในไลน์เป็นขาขึ้นครับ วิเคราะห์ตามข่าวไปด้วย
ครับ Gold Digger มันเล่นได้ท่าเดียวสำหรับผมจะลอง
ใช่แต่ตอนนี้ได้สี่ท่าแล้วครับ
ใช้มาช่วงสอง
อ่ะอธิบายต่อครับ
ครับ
ท่าที่สี่นะออเดอร์ buy ไปแล้วป้าง buy เสร็จปุ๊บ ในช่วงนี้เราก็ยังเข้าได้ถูกไหม เราเข้าได้ เอา TP สั้นๆเข้าได้ ก็จะมีช่วงนี้ครับ ช่วงที่สมัยก่อนเราไม่ได้เข้าออเดอร์ เพราะว่ามันเลาะลอยทำอะไรไม่ได้ถูกไหมmiddle bar ครับ แต่หลอตหารสองแล้ว TP อ่ะ เอาระยะย้ำนะครับ ระยะครึ่งหนึ่งจาก upper bar ถึง lower bar สมมุติว่า upper ถึง lower คือ1,000เนี่ยไล่ไปเรื่อยๆ พอแตะ retest เสร็จก็เข้า buy ไปเรื่อยๆครับ เลาะไปเรื่อยๆ เห็นไหมทะลุไม่ buy แล้วนะครับไปเรื่อยๆ พอถึงตรงนี้เห็นไหมครับ มันก็ทะลุลงมาเลย มันไม่ได้เราไม่ได้โดนหลอกเห็นไหมแล้วเราก็ได้มา buy ที่ lower bar แทน อย่างเงี้ยมันก็ทำให้เรามีออเดอร์ทั้งวันสี่กลยุทธ์ก็คือเราเทรดได้มากขึ้น ตอนนี้ได้ออกออเดอร์ทั้งวันแน่ๆอ่ะติดตรงไหนไหมฮะ
จะต้องมีคนถามว่าแล้ว R เท่าไหร่แล้วก็อย่างเงี้ยครับโค้ช
RR เป็น1ต่อ1ครับ แล้วอย่างที่ผมอธิบายให้ฟัง ก็คือการรอตรงรอเส้นเปลี่ยนสีเอาเลยครับ ถ้าสายซิ่งก็คือเอาเลย ถ้าสาย safe ก็คือรอเส้นเปลี่ยนสีลูกศรแดงอย่างอันนี้ ใช่ไหมครับ กว่าจะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าล่ะ ก็ได้เท่าไหร่อ่ะคร่าวๆเนาะปึ๊บศรเส้นเปลี่ยนสีลูกศรแรกมาเอาเลย เนี่ยครับ เส้นเปลี่ยนสีลูกศรแรกมาเอาเลย ก็ buy ไป อย่างเงี้ยครับ นี่คือมันนิดเดียวครับ เราโดนนิดเดียวก็แดงละ กรณีที่2อย่างที่ว่าครับ ซึ่งมันจะประมาณ 1.2 ถึง 2 อยู่แล้ว RR แต่ที่เราเติมขึ้นมาครับ ก็คือเรื่องของ Harmonic Harmonic เนี่ยก็บอกเข้าไปว่า RR 11 ถามว่ามันต้องแล้ว TPS ได้เท่าไหร่เราไม่รู้ครับพอกรณีนี้ปุ๊บเกิดปั๊บก็วัดไปเลยครับ 1,200 เงี้ย SL คุณก็ต้อง 1,200 11 ไง
Win rate ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ถ้าเกิน 50 RR 11 เท่ากับรอดครับ ใช่ตอนที่ผมดูอ่ะมันประมาณ 78 ครับ แม่นอ่ะ ใช้คำว่าแม่นเลยนะ แตะเส้นขาวด้านบนให้ sell ครับ แตะเส้นขาวด้านล่างให้
โค้ช
buy
โค้ชขอโทษค่ะ
ครับ คือจังหวะที่เขาแตะขอให้มันเกิน upper bar ถ้าแตะข้างบนขอให้เกิน upper bar ครับ ออก order sell ได้เลย
มันเหมือน VWAP เนาะที่แบบมันตึง
มันจะเป็นสวิงใหญ่ย้ำนะ ต่อให้ตรงกลางเป็นสีแดงก็เข้า อันนี้แหละคือตัวเช็คให้มันแม่นขึ้น เห็นไหมครับ โซนเนี้ยมันอยู่ป้วนเปี้ยนแถวเส้นสีขาวนี้ใช่ไหมมันยังไม่ได้หลุด lower bar ไง แล้วมันก็ยังไม่มีลูกศรขึ้น
มันณปัจจุบันตอนนั้นอะเราเห็นเลยใช่ไหมว่าหลุด lower bar มัน
เห็นเลยครับ
อ๋อโอเค
นี่ไง อ่ะดู
มัน repaint ไหมคะ
ตอนนี้ก็ได้เนี่ย ก็เนี่ยมีเส้นรอยอยู่ เนี่ยครับ ไม่ repaint แน่นอน เพราะถ้าคนเขียนบอกไม่ repaint
อือฮึ
ครับ 100%ใช้คำนี้เลยนะ
อะฮะ
ไปการันตีเขาได้เลยว่าอันนี้เป็น sig ไม่ repaint
พูดถึง Harmonic Harmonic มันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อย
ครับ Gold Digger ก็ไม่ repaint ครับ
Harmonic มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยไม่ได้โชว์บ่อยใช่ไหม Harmonic
เล่น harmonic ต้องเล่น 5 นาทีกับ 1 นาทีครับ เพราะมันต้องใช้ Fibo ทั้งหมด 4 ลำดับในการทำ harmonic ใช่ไหมเอาแบบ pattern พื้นฐานมาเลยอะเพราะฉะนั้นอ่ะ มันยากครับ มันนานๆทีเกิด แต่ว่าถ้า 5 นาทีก็มีบ่อยนะครับ เห็นไหมครับ ครับ
ถ้าอย่างนี้มันจะไปแตะเส้นบนหรือว่า sell ได้เลยถูกไหม
ลูกศรขึ้นใช่ไหมลูกศร sell ก็ต้องเกิดจากการที่มีแท่งแดงหนึ่งแท่งครับ ก็ต้องใจแข็งรอครับ
อ๋อ
ผมจะ follow buy ตามไม่ทันไม่งั้นตะกี้รวยเละแล้วน่ะเนี่ยดูมันก็จะไม่ผ่านง่ายๆ เส้นเนี้ย มันเป็นเส้นที่เอาเส้น pivot มากาง Fibo ครับ เนี่ยขึ้นมาตึงเลย
แรงขนาดนี้
แต่สุดท้ายผ่านนะ แรงขนาดนี้ไม่น่าเหลือ